สวัสดีค่ะทุกคน ดิฉันนางสาวปภาวดี ไสสุทธิ์ วันนี้จะพามารู้จักกับเครื่องมือที่สำคัญในอุตสาหกรรมการพิมพ์ คือเครื่อง TECHKON SpectroPlate นะคะ หลายคนอาจสงสัยว่าเครื่อง TECHKON SpectroPlate ใช้ทำอะไร มีความสำคัญอย่างไรในอุตสาหกรรมการพิมพ์ วันนี้ดิฉันจะพามาอธิบายให้ครบทุกมิติ และสอนวิธีการใช้งานที่ถูกต้อง โดยมีหน่วยการเรียนรู้ 9 หน่วยกิตดังนี้ค่ะ เครื่อง TECHKON SpectroPlate คืออุปกรณ์วัดเม็ดสกรีนที่ใช้ตรวจสอบคุณภาพเพจ ระบบนี้ถูกออกแบบมาเพื่อเพิ่มความแม่นยำในงานพิมพ์ โดยเฉพาะในยุคที่เราใช้เครื่อง Computer to Plate หรือว่าเครื่อง CTP นะคะ ที่ทำให้การถ่ายโอนข้อมูลจากคอมพิวเตอร์สู่เพจเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น เครื่อง TECHKON SpectroPlate นะคะ ใช้สำหรับตรวจสอบและควบคุมคุณภาพของเพจก่อนนำใช้งานจริง ซึ่งจะทำให้มั่นใจว่าเพจของเรามีความแม่นยำสูง ความสามารถของเครื่องนะคะ มีดังนี้ 1. วิเคราะห์ค่าร้อยละของเม็ดสกรีน 2. วิเคราะห์มุมองศาของเม็ดสกรีน 3. วิเคราะห์ความถี่ของเม็ดสกรีน โดยเครื่องนี้นะคะ รองรับเม็ดสกรีนทั้งแบบ FM และ AM ความสำคัญของเครื่อง TECHKON SpectroPlate นะคะ หากไม่มีการวัดและควบคุมคุณภาพเพจก่อนนำไปพิมพ์เนี่ย ก็ไม่สามารถรับประกันงานพิมพ์ได้ TECHKON SpectroPlate ช่วยให้กระบวนการพิมพ์มีความแม่นยำสูง ลดต้นทุนจากการใช้วัสดุสิ้นเปลือง และยังทำให้โรงพิมพ์เนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ